ย่างหมูนรกนำกันครับ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มน้ำมะขาม ใส่ พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ใส่เตา เลย ย่างถ่านครับนี่ ครับ เมนูหมูนรก โอ้ กลิ่นหอมแล้วครับ อึ๊บ นี่ ครับ นี่ครับ ชุดนี้เป็นชุดกับแกล้มครับนี่ ชุดกับแกล้มได้เลย เอาแล้วครับ ใกล้สิได้ที่แล้ว บ่งั้นไฟแฮงโพด ก็เลยเอา ถาดกะละมังมารองครับ เพื่อบ่ให้มันไหม้ แต่มันยังไหม้อยู่นี่ ไฟแฮง บ่หั้น เดี๋ยวค่อยขูดออก ป๊าบ น่าสิได้ที่แล้วมั้ง ชิ้นนี้น่าสิได้ที่แล้วครับ ย่างกำลังพอดีเลย หมูนรกครับ เนี่ย ย่างหมูนรก หอมครับ หอมน้ำจิ้มกลิ่นข้าวคั่ว ปึ๊บ โอ้โห สุดยอด ใส่แล้วครับ บัดนี้นี่ ไส้นรก บ่หั้นเนื้อย่างเนื้อ มันไส้นรกครับ ย่างไส้นรก โอ้โห นี่ครับ หมักน้ำจิ้มเหมือนกันครับ หมักน้ำจิ้มไว้นะ อันนี้หมักเรียบร้อย ย่าง ฝนก็ตกริน โอ้